ดีกว่านะครับ เราได้รับการประสานงานจากทางแบงค์นะครับ ทางกสิกรไทยสำนักงานใหญ่นะครับ ก็มีกลุ่มคนร้าย ต่างชาตินะครับ มีการนำบัตรเครดิตซึ่ง ซึ่ง ถ่ายข้อมูล จากต่างประเทศนะฮะจากต่างประเทศ นะครับ แล้วก็นำมารูด นำมากด ตามตู้ ในไทยโดยเฉพาะย่านแถวสมุทรปราการนะครับสมุทรปราการนะครับ การนี้เป็นการรวมกันระหว่าง คนสัญชาติอังกฤษสองคนนะครับ กับไต้หวันหนึ่งคนนะครับ บัตรที่เจอเนี่ย สามร้อยสามสิบสองใบ นะครับ เงินที่ท่านเห็นข้างหน้าคือเงินที่เขากดได้จากตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ชุดสืบของตมสามนะครับ โดยทางผู้กำกับเทียชัยก็ไป ซุ่มรอกับทางธนาคารนะครับ ได้ชุดแรกเมื่อคืนตีสาม ลาซานสิบนะครับ ก็สืบสืบทราบว่ามีอีกคนที่ร่วมด้วยนะครับ ก็ไปสุ่ม ตะเวนสืบแถวนั้นเขาหากินกลางคืนนะครับ ไปเจออีกทีก็คือลาซานยี่สิบแปดใกล้ๆกัน นะครับ ก็จับกลุ่มได้ ทั้งบัตรที่อยู่ที่กระเป๋าคาดนะครับ สตางค์ ตังค์ที่เจอที่ไต้หวันเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ยังดีหน่อยว่าข้อมูลต่างๆนี้เป็นข้อมูลบัตรของของ ที่ ต่างชาตินะครับ คราวนี้พอตามไปค้นที่บ้านพักเขาที่แถวสุขุมวิทหกสิบสี่ ปรากฏว่าเราไปเจอเครื่องมือซึ่ง ซึ่งคิดว่าในอนาคตน่าจะเป็นภัยต่อต่อคนไทยเราหรือคนที่ใช้บัตรของเรานะครับ เครื่องสแกมเมอร์นะครับที่เห็นนะครับ รวมทั้งแผ่นยาวๆข้างๆเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นกล้อง ถ้าเขาสามารถติดตั้งที่ตู้ได้นะครับ มันกล้องตัวนี้มันก็จะสามารถถ่าย รหัสที่กด ที่ตู้ได้นะครับ แล้วเครื่องสแกมเมอร์เนี่ยก็จะอ่าน โค้ดที่ปรากฏในแถบไว้ นะครับ เมื่อทราบรหัสด้วย อนาคตก็อาจจะเกิดขึ้นได้คือบัตรของคนไทยเนี่ยอาจจะถูก ดูดข้อมูลไป แล้วก็รู้รหัสที่กดด้วย เครื่องมือนี้อยู่ที่บ้านนะครับยังไม่ เอามาใช้ <laughs> ฉะนั้นก็เลยเตือนไว้เลยครับพี่น้องประชาชน นะครับ เวลาไปกด เอ ที เอ็ม ตามตู้ต่างๆเนี่ย รหัสของท่านเนี่ยถือว่าเป็นความลับสุดยอดนะครับจะไปกดโดยเปิดเผยไม่ได้นะครับอย่างน้อยก็แนะนำว่า จะกดเนี่ย เอามือ นะครับบังไว้ข้างบนนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าอาจจะมีการไปแอบซ่อนกล้องไว้ตรงไหนไม่รู้นะครับบังไว้ข้างบนแล้วก็กดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดถึงแม้เขาอาจจะสแกมเมอร์ได้ได้โค้ดได้รหัสไปแต่ได้โค้ดไปแต่รหัสนี่อาจจะยังไม่ได้นะครับ